วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาแนะนำวิธีการฟาร์ม Currency นะครับหรือว่าฟาร์มเงินในเกมฟาร์ม Exalt ฟาร์ม Divine นะครับในเกม Path of Exile 2 0.3 นะครับแบบคนชิวๆแบบสายขี้เกียจอย่างนัทนั่นเองนะครับเนื่องจากหลายๆคนนะครับอาจจะเอ้ยเราไม่อยากจะทำ map เรายังไม่อยากจะ Juice Map นั่นเองนะครับ วิธีนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่นัทใช้มาตั้งแต่ 0.1 นะครับแล้วก็ work มาตลอดนะครับและ 0.2 ก็มีการ buff นะครับ 0.3 นะครับก็มีการ buff Omen เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการหลักๆของเราก็จะเป็นการฟาร์ม Omen นะครับแล้วก็การลุ้นของ หรือถ้าเพื่อนๆโชคดีจริงๆนะเพื่อนๆอาจจะได้กระจกอยู่ใน Ritual หรือว่าในพิธีกรรมนั่นเองนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับนัทขอบอกไว้ก่อนนะหลายๆคนเข้ามาอาจจะขัดใจนะครับไม่ได้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าวิธีการที่ดีที่สุดของเพื่อนๆนะครับก็คือการที่เพื่อนๆจะ Juice Map นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนัทจะทำให้ดูนะครับว่าวิธีการ Juice Map เป็นยังไง ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยโอเคมันจะเยอะไป ขั้นตอนแรกเพื่อนๆเริ่มต้นจาก Waystone สีขาวนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆกด Orb of Alchemy เพื่อให้เหมือนกับมี mod นะครับอยู่ด้วยกันนะครับ4 mod นั่นเอง และทำให้เพื่อนๆกด Exalt ไป 1 อัน และยังไม่พอนะเพื่อนๆต้องมาเช็คก่อน ถ้าสมมติ Item Rarity ต่ำเนี่ย เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องใช้ Omen of Chaotic Rarity เพิ่มขึ้นไป แล้วก็กด Chaos เข้าไปนั่นเองครับ มันจะทำให้แท็กต่างๆเนี่ยเปลี่ยนเป็น Item Rarity นะครับยังไม่พอนะครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องเหมือนกับกดกระดูกนะครับเพื่อที่จะเอา Abyssal Mod เข้าไปอีกนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับเราก็จำเป็นจะต้องเหมือนกับ juice เพิ่มอีกนะครับ หรือว่าเราใช้คำว่า instill map นะครับก็คือเรากดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม item rarity หรือเพื่อนๆอยากจะเพิ่ม rare mon แล้วแต่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนก็จะใส่เหมือนกับ item rarity เพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ item rarity เนี่ยเราพุ่งสูงถึง 125 และยังไม่พอนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องเข้าไปที่ b e l s o นั่นเอง แต่เพื่อนๆสามารถที่จะทำทีเดียวก็คือทำทีเป็น 10-20 map เลยนั่นเองนะครับ มันก็จะเหมือนกับเขาเรียกว่า <laughs> ด้วยสายขี้เกียจอย่างนั้นอ่ะนัทก็จะไม่ค่อยทำอะไรอย่างนี้อ่ะเรากดเข้าไปปุ๊บ เราก็กดดู ถ้ามันบังเอิญโชคดีใช่ไหมครับ ถ้ามันบังเอิญโชคดีเจอเหมือนกับ overrun เพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บเอาไปขายได้นะครับ ราคาขั้นต่ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า1 DY เลยนั่นเองนะครับอ่ะสมมตินัทปุ๊บนัทกดไปโอ้อันนี้นัทรู้สึกว่าอ่ะโอเคนัทอยากจะเอาแบบ Abyss Lead to อันนี้นะครับอ่ะมันก็จะทำให้เหมือนกับนัทอ่ะได้ Abyssal Depth นั่นเองนะครับ ซึ่งนัทจะเก็บไว้ลงเองหรือขายก็ได้ แต่อันนี้เป็นวิธีขั้นตอนสั้นๆนะครับในการที่เพื่อนจะทำ map แล้วก็ไปลง map นั่นเองนะครับ ซึ่ง <laughs> นัทเลือกที่จะไม่ทำนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำของนัทดีกว่าว่า ในการลง map แบบฉบับขี้เกียจขี้เกียจแบบชิวๆเนี่ยทำยังไงนั่นเองนะครับ วิธีการทำ map นะครับเราแทบจะไม่ต้องสนใจ map เลยนะครับแค่เพื่อนๆมี map 15 หรือ 16 ก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะชอบนะครับแค่นั้นพอแล้วนะครับเราแค่ไม่ต้องแคร์เลยว่าใน mod เนี้ยจะเป็นยังไงนะครับคือแค่ลากใส่ลากใส่หรือเพื่อนๆอาจจะเลือกเฮ้ยเราไม่ชอบพื้นไฟก็เลือกได้นะครับแต่สิ่งที่นัทแนะนำก็คือเพื่อนๆจำเป็นจะต้องทำแท็บเล็ตหรือว่าต้องทำ tower นั่นเองนะครับ มีแค่ tower 2อันซ้อนทับกันก็คืออย่างเช่นเนี่ยนัดฟาร์มตรงนี้ก็คือจะเป็นอันนี้กับอันนี้ซ้อนทับกันแค่นี้ก็พอแล้วนั่นเองครับแต่จะดีกว่านี้ก็คือโอ้โหนะโชคดีมากก็คือจะเป็นเหมือนกับ 4 อันซ้อนทับกัน ซึ่งโซนนี้เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับหลุมขุดเงินของนัดหลุมขุดเงิน หลุมขุดทองเอ๊ะหลุมขุดทองแปลกๆนะแต่ไม่เป็นไร ของนัดเลย ซึ่งนัดก็ mark ไว้แล้วว่าเนี่ยมันมี ritual 4อันนั่นเองนะครับอ่ะแต่อันนี้นัดยังไม่ได้เหมือนกับเคลียร์เดี๋ยวนัดจะทำให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะสมมุติถ้านัดจะฟาร์ม map ใช่ไหมครับการใส่แท็บเล็ตนะครับที่ดีที่สุดในการฟาร์ม ritual นะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยเพื่อนๆสามารถที่จะใส่นะครับสามารถที่จะใส่เขาเรียกว่า ตัวเหมือนกับ unique ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่แบบธรรมดา 3 อันก็ได้นะครับ ซึ่งธรรมดา 3 อันเนี่ยนัดแนะนำให้มีอย่างน้อย 1 อันที่เป็น rare ซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะหาซื้อใน market ได้นะครับ ราคามันไม่ได้แพงมากนะถ้าสมมติเรากดใช่ไหมครับ Ritual นะครับอ่ะสมมุติเรากด Ritual Persecutor นะครับ เพื่อนๆก็เลือกอันแบบ rare นั่นเองนะครับ และเพื่อนๆมา track ตรงนี้ที่ search คำว่าแค่ Omen ก็พอแล้วนะครับ chance to be Omen แค่นี้ปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันประมาณ 40x นั่นเอง ราคามันเริ่มขึ้นละนะครับ ราคามันเริ่มขึ้นแล้วก็เพื่อนๆก็เลือกดูได้นะถ้าสมมุติเพื่อนๆจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะซึ่งหลักๆนะครับ หลักๆใน mod ที่เราจะดูเนี่ย นัดอยากจะให้เพื่อนๆหา Ritual Favor in your map have chance นะครับ to be omen อันนี้อันดับหนึ่งที่ควรมีเลย อันดับ2นะครับเพื่อนๆหา rarity ใน ritual ก็ได้นะครับ อันดับ 3 ก็คือจะทำให้ defer item เนี่ยใน ritual มันเกิดขึ้นมาเร็วนั่นเอง เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเจอไอเทมแพงๆ มันราคาแพงใช่ไหมฮะ4-5,000นะครับ เพื่อนๆยังไม่สามารถที่จะซื้อได้ครั้งแรกนะครับ แต่เนื่องด้วยจาก เงินนะครับ ค่าเงินไม่ใช่ค่า tribute นะครับในการที่จะผ่อนจ่ายนะครับของไอเทมในพิธีกรรมเนี่ย มันลดลงมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆสามารถฟาร์ม Atlas นะครับ เพื่อนๆสามารถฟาร์ม Atlas ได้6/8นะใช้แค่6/8เองนะ แค่นี้นะครับ แล้วเพื่อนๆอัพตามนี้นะ เพื่อนๆแทบจะการันตีต่อให้เพื่อนๆเจอกระจกนะครับ และเพื่อนๆฟาร์มไปจนถึง 4 เสานะครับ เพื่อนๆก็จะมี currency พอในการที่จะผ่อนไอเทมชิ้นนั้นๆครั้งแรกเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตั้งแต่นัดเล่นมานะครับ เจอไอเทมแบบเหมือนกับแพงๆอะสมมติแบบแต่ยังไม่นั้นไม่เจออันที่แพงมากเนาะเพื่อนๆสามารถที่จะผ่อนได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นวิธี set up แรกๆนั่นเองครับ ซึ่งการฟาร์ม ritual ก็เหมาะกับสายที่แบบไม่ได้มีเกียร์เยอะนะครับ ไม่ได้มีเกียร์เยอะไม่ได้อะไรเยอะนั่นเองเป็นสายฟาร์มชิลๆแล้วก็เน้นเหมือนกับเล่นไปเรื่อยๆ และยังไงมันก็การันตีที่เพื่อนๆจะได้ currency นั่นเองครับ เรามาดูกันว่าทำไมนัดถึงแนะนำให้ฟาร์ม Omen นะครับสำหรับ Omen นะเอ้ย Omen ใช่ Omen หรือ Ritual นั่นเองครับเพื่อนๆนะครับจะเหมือนกับเป็นเหมือนกับ win-win เลยนั่นเอง ถ้าสมมุติเพื่อนๆอ่ะโอเค เราลงไปฟาร์มแล้วนะครับ เราลงไปฟาร์มแล้วเราไม่ได้ของอะไร เราก็สามารถที่จะเอาไปลงบอสได้ และบอสอันนี้มัน drop from nothing นั่นเองนะครับ อันนี้อันแพงที่สุดเลยนะสำหรับ from nothing เนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นราคานะครับ ราคามันจะเรียกได้ว่าแพงมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ถ้าเพื่อนๆดูเหมือนกับ From Nothing ที่มันแพงแบบแพงจริงๆ เราไม่เอาราคาแบบที่มันดูเวอร์วังเนาะไอ้พวกนี้มันดูเวอร์มากเลยนะครับอ่ะโอเค เราตีแบบไม่เกิน 200 นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าอันที่มันแพงๆอ่ะมันก็จะมีเหมือนกับแบบหนึ่งนะ มันก็จะมีหลายๆ อันที่หลายคนใช้นะครับอ่ะเอาอันง่ายๆ ก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับ Wow Pack นั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับ สาย ของทาง นะครับ สายของทางหลาย ๆ สายที่ใช้นะครับ กดก่อน Wow Pack อ่ะ ปุ๊บนะครับเห็นไหมราคามันก็ 20 DY แล้วถ้าสมมุติเพื่อนไปฟาร์มมานะครับอ่ะอันนี้ก็คือผลที่ได้จากบอสนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็น Omen นะครับเป็น Omen เนี่ยเพื่อนๆดูเลยนะครับแค่ขี้หมูขี้หมา แค่เพื่อนๆฟาร์มอันเนี้ยแบบ homogenizing มันออกเยอะมาก 170x นั่นเองนะครับ ยังไม่พอถ้าสมมติเพื่อนๆโชคดีขึ้นมาอีกหน่อย เพื่อนๆก็จะได้ Withering นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆโชคดีมากกว่านี้อีกนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหมือนกับ Dextral ราคา 299x นั่นเองแบบแล้วมันออกง่ายมากๆครับเพื่อนๆมันไม่ได้ออกยากอะไรขนาดนั้นนะครับ และถ้าสมมติเพื่อนๆดันโชคดีมากกว่านี้อีกถูกต้องไหมครับ เพื่อนๆดันไป drop Omen ที่แพงที่สุดตอนนี้น่าจะแพงที่สุดนะครับถ้านัดจำไม่ผิดนะครับ Omen of Chance นะครับนี่ อันนี้ก็ราคา 2,000 เมื่อวานราคาแค่ 1,600x เอง วันนี้ขึ้นไปเป็น 2,000 x แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่เอ้ยกดเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมถ้าสมมติdrop มาทีก็แทบจะโอ้โห เป็นแบบเรียกได้ว่ามหาเศรษฐีโดยการที่เดินแบบชิลๆเลยนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะฟาร์มคู่กับ Essence ได้ ถ้าสมมติเพื่อนๆ เหมือนกับเขาเรียกว่าทำ Essence นั่นเอง และสามารถที่จะฟาร์มคู่กับ Rogue Exile ได้อีกนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการฟาร์ม map นะครับที่เรียกได้ว่าเหมือนกับสายชิวๆสายขี้เกียจสายที่แบบเออเราไม่ต้องมายุ่งยากกับการเหมือนกับเออกด map หรือว่าภาษาที่เราเรียกในภาษา PoE ก็คือ Juice Map นั่นเองนะครับอ่ะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบวิธีนี้หรือว่าเพื่อนๆได้ลองแล้วได้อะไรมาก็มาบอกกันบ้างนะครับสำหรับนัดนะครับ ถือว่าเรียกได้ว่าโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าให้เราไป craft ของเนี่ยเรียกได้ว่ามันแพงมากๆนะมันแพงแบบแพงจัดๆเลย ฉะนั้นเรานะครับเรา supply ของไปให้คน craft จะดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ นัดจะมาแนะนำในการเหมือนกับเอ้ย set up นะครับ set up waystone set up map นั่นเองว่าถ้าเราจะฟาร์มจริง ๆ จังๆเนี่ยทำ rarity แบบ 300 400 เนี่ย เราควรจะเซตยังไงนั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในไลฟ์สวัสดีครับ